มีหลายครั้งที่หัวใจก็โหยหาที่พึ่งทางใจที่ที่เราจะได้อยู่เพื่อระลึกถึงสิ่งที่สูงส่งบริสุทธิ์และงดงามขอเชิญทุกท่านมาร่วมสวดมนต์และกราบสการะพระบรมสารีริกธาตุนวัดมรุกคนค,ครพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่ท่ามกลางความสงบงดงามที่นี่เป็นเหมือนพื้นที่พัก จากสิ่งที่ยุ่งวุ่นวายภายนอกให้เราได้ทบทวนจิตทบทวนชีวิตได้อธิษฐานสิ่งดีๆและส่งความปรารถนาที่ดีออกไปสู่จักกรวาลไม่ว่าคุณจะกำลังเหนื่อยล้าหรือหลงทางลองแวะมานั่งเงียบๆใต้ร่มเงาแห่งพระธรรมดูนะคะบางทีคำตอบที่ใจคุณรอฟัง อาจจะลอยมาอย่างแผ่วเบาในความเงียบนั่นเองคำนมัสการพระมหาธาตุเจดีย์มิ่งเมืองมรุกขานครนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะ นาวาหังปรมะสารีริกาทาตุโยมรุขานคะระวะหะเยมหาธาตุเจติยเคปติทิตาสิระสานมานิ ข้าพเจ้าขอกราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุทั้งเก้าพระองค์อันประดิษฐานอยู่บนยอดแห่งพระมหาธาตุเจดีย์อันมีนามว่ามารุกขนครด้วยเสียงกล้าวคำนมัสการบทนี้เป็นการน้อมสักการะพระบรมสารีริกธาตุโดยกล่าวน้อมระลึกถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ รวมถึงพระบรารมีของพระพุทธเจ้าและอธิษฐานขอพรให้มีความเจริญรุ่งเรืองปราศจากภัยพิบัติอุปสรรคโรคภัยทั้งหลายเป็นการตั้งจิตถวายความเคารพบูชาแด่พระบรมสารีริกธาตุเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตไม่ว่าคุณจะกำลังเผชิญเรื่องใดในชีวิตขอให้แสงแห่งพระธรรม ช่วยนำทางใจคุณเสมอให้คุณมีความคล่องตัวในการตัดสินใจการทำงานและการดำเนินชีวิตให้คำตอบที่ดีปรากฏอย่างถูกต้องตรงทางให้ทางที่คุณเลือกเต็มไปด้วยเมตตาและปัญญาและเหนือสิ่งอื่นใด ขอให้คุณไม่หลงลืมความสงบที่มีอยู่ในใจเสมอแม้โลกจะเร่งแต่ใจคุณยังเดินอย่างมั่นคงและเบาได้ในเวลาเดียวกัน Awaken be ที่พักใจให้ใจเบา